Easycard บริการเติมเงินราคาถูก เติมแบบอัตโนมัติเองได้ผ่านทางหน้าเว็บตลอด 24 ชั่วโมง ง่ายๆเพียงแค่ใช้บริการผ่านเว็บไซต์ Easycard Game Top Up กดเข้าสู่ระบบ สามารถล็อกอินได้เลยผ่านทาง Facebook เลือกเกมออนไลน์ที่เราต้องการจะเติม ใส่เลข UID เลือกเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการจะเติม กดยืนยันการเติมเพื่อชำระเงิน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เติมสะดวกบริการดีบริการไวปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ต้อง Easycard ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กันกับ Genshin Impact กับ Channel 9MH เช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับ นี่นะครับก็แตะไปด้านบนนะครับ ชื่อกิจกรรมว่าแสงสีสันแต่งแต้มท้องนภานะครับ ซึ่งภายในกิจกรรมนี้นะครับของรางวัลหลาย ๆ อย่างเนี่ยคือทุกคนรอคอยกันอยู่เลยนะครับ ก็คือนี่มันจะมีการเลือกตัวละครนะครับ4ดาวแห่งเมืองหลี่เย่เนี่ย1ตัวนะครับ แล้วอีกอันนึงก็คือเป็นนี่นะครับ สกินของหนิงกวงนะครับฟรีนะครับผมเป็น costume ฟรีๆเลยนะครับ เมื่อเราทำกิจกรรมนี้สำเร็จเนาะเข้ามาเริ่มกับรายละเอียดกิจกรรมกันเลยละครับผมก็แตะเข้ามาดูตรงรายละเอียดกิจกรรมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ทำ quest นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นปุ่มให้ไปเริ่ม quest ก่อนนะครับก็ไปทำ quest ก่อนเนาะ เมื่อทำ quest หลักเสร็จนะครับ แต่ละกิจกรรมในนี้เนี่ยมันก็จะมี quest ย่อยด้วยนะครับ ก็คือ 1 กิจกรรมก็มี quest ย่อย 1 อันนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็แตะมันจะมีปุ่มให้แตะนะครับ ไปเริ่ม quest ก่อนนะครับ เมื่อทำ quest เสร็จนะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ ซึ่ง quest นี้เนี่ยมันจะให้เราผสมเป็นดอกไม้ไฟนะครับ ผสมสูตรดอกไม้ไฟให้ได้คะแนนตามที่มันกำหนดนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่อันซ้ายสุดไปขวาสุดนะครับผม เริ่มอันแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เปลวเพลิงแห่งดวงดาวนะครับ อันนี้เนี่ย gameplay มันก็จะให้เราผสมสูตรดอกไม้ไฟนะครับ ให้ได้คะแนนตามที่กำหนดเนาะ เดี๋ยวผมก็ไปหาจุดที่วาง ดอกไม้ไฟก่อนนะครับ นี่นะครับ เราให้เราเปิดมาในช่องเก็บของนะครับ เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้เป็นแท่งผสมดอกไม้ไฟนะครับ ให้เรากดวางลงไปนะครับ มันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดหลอมดอกไม้ไฟนะครับ อันบนนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยมันจะโผล่มาให้เราผสมแค่ 2 สูตรอยู่นะครับ ให้เราแตะเข้าไปแล้วก็กดหลอมนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นเกจแบบนี้นะครับ เมื่อเราใส่ส่วนผสมลงไปแล้วเนี่ย เกจมันก็จะขึ้นมานะครับ วิธีการเล่นก็คือใส่ให้เกจมันลงระหว่างตรงขีดที่เขากำหนดตรงนี้นะครับผม ไล่ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มแรกอันแรกสีนะครับ ก็ให้เราลองใส่นะครับเป็น 14 ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่อีกหนึ่งทีนะครับ นี่เห็นไหมก็คือให้เราใช้ตัว 14 คะแนนตรงนี้นะครับ กดใส่ 2 ทีนะครับ อย่ากดรัวจนเกินไปนะครับ บางครั้งถ้าใครใส่แล้วเกรดมันเกินเนี่ย หรือว่ามันไม่ตรงตรงกลางเนี่ย ก็ให้กดออกนะครับ ก็คือปิดทางด้านบนขวาออกไปเลยนะครับ แบบนี้นะ มันจะถามว่าถ้าออกไปแล้วเนี่ย มันจะไม่บันทึกที่เราทำอยู่ตอนนี้นะ เรากดยืนยันเลยครับ ให้มันกลับมาหน้านี้แล้วให้เราแตะเข้าไปใหม่ครับ แล้วกดหลอมใหม่ทางด้านล่างอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ มันก็จะล้างใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ให้เลือก 14 เลือกสีนะครับ แล้วก็กดหลอมไปนะครับผม นี่ถ้าเรากดใส่สูตรรัวๆเร็วเกินไป มันจะเกินนะครับ มันจะเกิน เพราะฉะนั้น นี่นะครับ กดยกเลิกก่อนนะครับ ให้เราใส่แบบนี้นะครับ ใส่ 14 มา กดหลอมไป1ครั้งครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วกดหลอมอีกครั้งหนึ่งครับ นี่มันจะพอดีนะครับ ถ้ากดรัวมันจะเกินนะครับ ไฟมันน่าจะแรงไปอะไรอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็มาด้านของขนาดนะครับ ขนาดก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่ไฟ 14 ไปก่อนนะครับ ลองดูก่อนเนาะ แบบนี้ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งอย่ารัว เหมือนเดิมครับ อย่ารัวเนาะ นี่2ทีเหมือนกันครับ2ทีเหมือนกัน ก็จะได้พอดีตรงกลางเกตนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็เปลี่ยนมาสู่สุดท้ายนะครับ ความสูง ถ้าถามว่าทำไมไม่ใช้อันคะแนนอื่น อันคะแนนอื่นเนี่ยมันจะยังไม่มีนะครับ แรกๆมันจะยังไม่มีนะ อันนี้ผมมาทำให้ดูนะครับ มันจะมีแค่2สูตรด้านบนให้เราเลือกนะครับ อันล่างสุดความสูงนะครับ ใส่ 14 ไปก่อนนะครับผม ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันเกือบเต็มแล้วนะครับ เกือบเต็มให้เปลี่ยนเป็น 10 นะครับผม นี่มันก็จะพอดีทั้ง 3 ขีดแบบนี้นะครับ เมื่อได้สูตรตามเกรดที่กำหนดแล้วนะครับ มันจะได้ 3,000 คะแนนพอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นการหลอมนะครับ นี่มันก็จะได้ 3,000 คะแนนนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่ 2 กันนะครับ ดาวประดับตราสีเงินนะครับ นี่นะครับ อันข้างบนนะครับ เหมือนเดิมให้ใส่ 14 แล้วก็ 10 นะครับ อันกลางเราลองใส่ 14 ดูครับ 14 14 14 แล้วก็ 10 นะครับ 10 น่าจะถึงนะ อันนี้ผมใส่ 14 3 อันแล้วก็ 10 ไป 1 อันนะครับ ก็ได้พอดีเนาะ หลังจากนั้นนะครับ อันสุดท้ายลองแหย่ 14 ดูก่อนละกันนะครับ มาครึ่งหลอดนะครับ รอแป๊บหนึ่งกดอีกหนึ่งที่ นี่นะครับ พอดีเลยนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ หลังจากได้ 3,000 คะแนนแล้วกดเสร็จสิ้นครับ นี่ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วสำหรับการผสมพลุในวันแรกนะครับ และเมื่อเราแตะเข้าไปในแถบกิจกรรมนะครับ ตรงเปลวเพลิงแห่งดวงดาวนะครับ พลุทั้ง2แบบนะครับ ที่เราได้ 3,000 คะแนนเต็มแล้วเนี่ย มันก็จะรับของรางวัลได้ทั้งหมดนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ที่จริงอ่ะมันไม่ต้องเอา 3,000 คะแนนก็ได้นะครับ 2,700 ขึ้นไปมันก็รับของรางวัลได้ทั้งหมดแล้วนะครับผมเราก็จะได้หยกมา 600 นะครับผมทีนี้ก็ไปกิจกรรมที่ 2 กันนะครับการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่นะครับกิจกรรมนี้มันก็จะเป็นให้เราหากล่องนะครับที่กองโจรล่าสมบัติเนี่ยมันเอาไปอะไรอย่างเงี้ยให้เราไปล่องเรือแล้วก็ไปเก็บกล่องกลับมาให้หมดนะครับซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยมันจะสอนใน quest อยู่แล้วนะครับทีนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูทั้ง2อันเลยแล้วกันนะครับกดเข้าท้าทายนะครับนี่มันก็จะบอกพิกัดมานะครับผมก็ teleport มาใกล้ๆแล้ววิ่งไปตรงสัญลักษณ์ที่มันบอกได้เลยนะครับนี่นะครับเมื่อวิ่งมาถึงบริเวณตรงนี้เนี่ยก่อนถึงตาสัญลักษณ์เนี่ยมันจะเป็นกองโจรที่มันเฝ้ากล่องอะไรอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราเคลียร์ไปนะครับผม
風だ。
หลักการเคลียร์กองโจรพวกนี้เหมือนใน quest นะครับก็คือมันจะมีตัวหนึ่งที่มีสัญลักษณ์แดงๆอยู่บนหัวนะครับให้เรามาเก็บกล่องดอกไม้ไฟตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ให้เรากดใช้ทางด้านล่างเห็นไหมถ้าเป็นใน
念の表像。
PC เนี่ยให้กด T นะครับถ้าเป็นมือถือก็น่าจะมีไอคอนขึ้นมาให้เราแตะใช้งานได้เลยนะครับก็ให้เราเดินแล้วก็ไปกดใช้ดอกไม้ไฟใส่หน้ามันนะครับผมนี่อ้าวไม่โดนก็ไปเก็บมาใหม่นะครับอ่ะแบบนี้แล้วก็กดนี่ระเบิดใส่มันแบบนี้นะครับมันก็จะอ่อนแอลงนะครับหลังจากนั้นเราก็กำจัดมันได้เลยนะครับ
そうはさせない。霊気化身。律令に従え。
ก็คือให้เอาประทัดจุดใส่มันเพื่อให้สัญลักษณ์บนหัวมันหายนะครับผม
ここだよ。雪を前。
นี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วก็ทำการเก็บกล่องตรงนี้ไปนะครับผมนี่นะครับเมื่อมาถึงตรงสัญลักษณ์ที่มันบอกตรงนี้แล้วนะครับผมมันก็จะมีกองโจรเหมือนเมื่อสักครู่นะครับก็
逃げようなんて思わないでよね。
ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผม กำจัดพวกมันให้หมดนะครับ
念の表像。
ไอตัวหัวหน้ามันก็เหมือนเดิมครับเก็บกล่องพลุมาแล้วก็จุดใส่หน้ามันครับนี่ให้มันโดนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นมันก็จะอ่อนแอลงนะครับก็กำจัดมันได้เลยนะครับผม
みんなを守るからね。念の表像。天心直送。神里流。透明。
นี่นะครับ เมื่อกำจัดหมดแล้วก็เก็บกล่องได้นะครับผม แบบนี้นะครับเราก็จะได้ตราสัญลักษณ์มานะครับ ทีนี้ก็แตะเข้ามาดูในกิจกรรมนะครับผม เมื่อแตะเข้ามาดูในกิจกรรมนะครับ ก็คือมันให้เราไปทลายกองโจรพวกนั้นน่ะ3จุดนะครับ ก็เก็บกล่องสมบัติที่เรากู้คืนมาได้เนี่ยให้มันเป็น3/3นะครับ เมื่อสักครู่ในคลิปเนี่ยผมก็ไปมา2จุดแล้วนะครับผม ก็แตะเข้าท้าทายอีกทีก็ได้ครับ นี่มันจะบอกจุดต่อไปแบบนี้นะครับ ก็ teleport มาใกล้ๆก็เหมือนเดิมครับผม นี่นะครับ ก็วิ่งไปตรงพิกัดที่มันบอกนะครับ
走るより飛ぶ方が早いよ。
นี่มันใกล้ๆมันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ここだよ。風だ。ほっ。念の表像。律令に従え。やばい。やばい。やばい。
นี่เมื่อกำจัดหมดแล้วนะครับ นี่ก็เก็บของตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ครบแล้วนะครับ นี่ตรงนี้นะครับเป็น3/3แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับว่าเราหาของสะสมของ J Chamber ที่สูญหายกลับมาทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นกล่องกลางทะเลแบบนี้นะครับ ให้เราแตะเข้าท้าทายนะ มันจะให้เราล่องเรือนะครับ แล้วก็ไล่เก็บที่มันลอยอยู่กลางทะเลนะครับผม ก็หาจุดล่องเรือที่มันอยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ไปเรียกเรือนะครับ แล้วก็ไปล่องเก็บตามกลางทะเลได้เลยนะครับนี่นะครับ เรียกเรือแล้วก็ล่องเรือนะครับ จุดสังเกตนะครับ นี่เราก็จะเห็นเป็นแพแล้วก็มันจะลอยตามกลางน้ำแบบนี้นะครับ ไปไล่เก็บให้มันครบทั้งหมด5กล่องนะครับ5กล่อง นี่ได้แล้ว1นะครับผม ที่มันล็อกๆแบบนี้มันก็จะมีกองโจรเฝ้าอยู่แบบนี้นะครับ ก็เอาเรือยิงใส่ถังให้มันระเบิดใส่นะครับผมนี่นะครับ เมื่อมันตายแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บกล่องใกล้ๆมันได้นะครับ1กล่องแล้วใช่ไหมอันนี้กล่องที่2ครับ ทีนี้เราก็มองหาเลยครับนี่เห็นไหมตรงนี้1จุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยมันจะล็อกอยู่นะครับ อันนี้เราไม่ต้องเปิดเข้าไปหาก็ได้นะครับ ไม่ต้องเปิดเข้าไปหาก็ได้นะ เราสามารถหาเองได้เลยนะครับ หาเองได้เลยเหมือนกับกองโจรเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเราวิ่งหาเองได้ครบทั้ง3จุดเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปกดให้มันนำทางตรง quest นะครับ แต่ใครขี้เกียจหาเนี่ยก็ให้มันนำทางก็ได้นะครับผม นี่ก็ได้3จุดแล้วนะครับ อันนี้จุดที่4นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ยากนะครับผม ใช้เรือโจมตีไปได้เลยเนาะ นี่หมุนแล้วก็กดเก็บนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่ อันนี้ง่ายๆนะครับ <laughs> ยิงใส่ถังให้มันระเบิดแล้วมันก็กระเด็นตกน้ำตายกันหมดเลยครับ นี่นะครับผมครบแล้วนะครับ ก็คือทลายเป็นแคมป์กองโจรนะครับ แล้วก็เก็บของ3กล่องนะครับ เป็น3/3เนาะแล้วก็เก็บกล่องที่ลอยน้ำอยู่นะครับ ก็เป็น5/5แบบนี้นะครับ เมื่อเราทำครบทั้ง2อันแล้วเนี่ยก็คือกล่อง3/3 5/5มันก็จะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องออกมานะครับ ตัดเส้นทางการลำเลียงนะครับ ให้เราแตะเข้าท้าทายได้เลยนะครับ ผมนี่แบบนี้นะครับ ก็ไปตรงจุดที่มันบอกเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อมาถึงแล้วมันก็จะเป็นเสาท้าทายที่มีสัญลักษณ์กิจกรรมอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรากดท้าทายได้เลยนะครับ ดูแสงไว้ด้วยนะครับ ว่ามันไปทางไหนเนาะอันนี้มันน่าจะเริ่มทางนี้แล้วก็ไปทางนี้นะครับแล้วก็หันหน้าให้มันถูกทางนะ แล้วก็กดเริ่มท้าทายนะครับ นี่ นะครับ หลักการวิธีการที่จะ กำจัดมันให้เร็วที่สุดก็คือ ถังนะครับถัง
新しい実験対象だ。
นี่นะครับเมื่อมันลอยไปทางนู้นแล้วเนี่ยเราก็ เก็บเหรียญนี้ไปด้วยนะครับ ผมเก็บเหรียญ แล้วก็กำจัดพวกโจรพวกนี้ไปด้วยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็อ้อมมาทางนี้นะครับ แล้วก็มารอให้มันลอยมาหาถังตรงนี้นะครับรอยิงถังนะ ยิง นี่แบบนี้นะครับ ให้มันระเบิดใส่ทั้ง3ถังนะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็เก็บเหรียญมาตามเหรียญทางมาตามทางที่มันมีเหรียญลิ้นพันกันนะครับ แล้วก็รอนะครับ รอให้มันมาหาตรงกับถังแล้วก็กดนี่นะครับ กดใช้ skill นะครับผม เมื่อระเบิดใส่แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราก็อ้อมมาทางนี้เนาะ นี่นะครับ มารอแล้วก็กดใช้ skill นี่ มันจะพังแล้วนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผมก็คือเราจะเน้นการไหลตามทางเก็บเหรียญไปด้วยนะครับผมแล้วก็รอดักตรงที่มีถังระเบิดนะครับ ใช้ skill ใส่ถังระเบิดเนาะ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราแตะเข้าไปดูในกิจกรรมนะครับผมตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่านี่เห็นไหมคะแนนที่ดีที่สุดของเรานะครับ ให้ทำ 3,000 คะแนนขึ้นไปเมื่อสักครู่ผมเล่นเนี่ยเงื้องะก็ได้ 3,500 นะครับผมเราก็จะรับของรางวัลได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่2นะครับ กดเข้าท้าทายได้เลย เราก็ teleport มาใกล้ๆ แล้วก็มาเรียกเรือใหม่ใกล้ๆตรงนี้ดีกว่านะครับผม นี่นะครับ มาเรียกเรือใหม่ตรงนี้แล้วก็มาตรงเสากิจกรรมนะครับ มาถึงก็เหมือนเดิมนะครับดูทิศทางที่มันไปนะครับวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมเลยแล้วกันนะครับผม กดเริ่ม นี่นะครับเราจะยิงมันไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะครับผม นี่ใช้ skill ให้มันระเบิดใส่ถังนะครับผม นี่แบบนี้เราก็ไหล เก็บเหรียญมานะครับมารอตรงถังนะครับมารอตรงถัง เมื่อมันมาตรงแล้วก็กดยิง skill ใส่นี่ให้ถังมันระเบิดใส่นะครับผม นี่อันนี้ก็ให้ยิงให้พังนะครับผม อ้อมไปนะครับผม นี่นะครับก็คือผมยิง skill ใส่แล้วมันไปโดนถังระเบิดโดนบอลลูนพังพอดีนะครับผมอันนี้ได้คะแนนเยอะนะครับเพราะว่าเรายิง skill ใส่มันรัวๆเลยนะครับผม ทีนี้ก็แตะเข้ามาดูตรงกิจกรรมนะครับ นี่นะครับเส้นทางที่2นะครับให้ทำคะแนน 3,000 ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับผมทำไป 4,000 กว่าคะแนนเนาะ ก็รับของรางวัลทั้งหมดได้แล้วนะครับผมก็หมดแล้วนะครับสำหรับขั้นที่1เนาะเดี๋ยวก็ต้องรอขั้นที่2ต่อไปนะครับผมซึ่งจะปลดล็อกในอีก1วันนะครับทีนี้ก็มาดูนะครับอันที่3เงามหัศจรรย์นะครับผม อันนี้ก็คือเมื่อเราแตะเข้ามาเริ่มแรกเนี่ยมันจะให้เราไปทำ quest ก่อนนะครับผม ซึ่ง quest เนี่ยมันก็ยืนอยู่ใกล้ๆตรงที่เริ่มเล่นกิจกรรมเลยนะครับ นี่นะครับ ผู้หญิงคนนี้เลยนะครับก็คือเมื่อเราแตะเริ่ม quest นะครับมันจะให้เรามาคุยกับผู้หญิงคนนี้หลังจากเราคุย quest เสร็จนะครับเราก็คุยกับ NPC ตัวเดิมนะครับเพื่อเริ่มเล่นเนาะ ฉันอยากลองดูนะครับแตะเข้าไปเลยนะครับ เมื่อแตะเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับมันก็จะล็อกอยู่หลายอันแบบนี้เนาะเล่นได้อันเดียวอันแรกนะครับแล้วก็แตะเข้ามาเลยนะครับผม วิธีการเล่นก็คือให้เราหมุนนะครับผมหมุนเจ้าสิ่งนี้เนี่ยให้มันใกล้เคียงเป็นรูป ตรงกับ คำตอบของเขาเนาะ เอ๋อันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย ลองหมุนดูนะครับ นี่นะครับสรุปว่าอันนี้เป็นรูปนี้นะครับใช้เวลาไปทั้งหมด26วินาทีนะครับ เมื่อเราได้รูปแรกแล้วเนี่ยเป็นกระถางธูปนะครับผมกดปริศนาถัดไปได้เลยนะครับ เฮ้อันนี้ ลองหมุนหาเหลี่ยมดูนะครับผม เอ๊ะเหมือนเรือนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นเรือนะ นี่นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นเรือนะครับผม ก็แตะปริศนาถัดไปได้เลยนะครับ นี่ส่วนเจ้าอันนี้เป็นว่าวนะครับ เป็นว่าวนกฮูกใช้เวลาทั้งหมดไป 30 วินะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการหมุนโคมไฟของกิจกรรมนี้ในวันแรกนะครับ ก็มี 3 รูปตามนี้นะครับ เราก็กดแตะรับรางวัลได้เลยนะครับ ไขปริศนาโคมไฟ 3 อัน อันละ 30 Primogem นะครับ ทั้งหมดในวันแรกนะครับของทั้ง 3 กิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับ เมื่อเราแตะเข้ามาในหน้ากิจกรรมแล้วเนี่ยกิจกรรมของวันต่อๆไปมันจะบอกอยู่นะครับว่าปลดล็อกในอีก 1 วันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือต้องรอมันปลดล็อกวันต่อๆไปนะครับ ส่วนแต้มที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็จะเห็นอยู่นะครับ อันนี้เรามี 1,200 ทับ 1,000 ซึ่งพอแล้ว เราต้องรอเจ้าของรางวัล quest อันนี้อันที่มันจะเปิดในวันต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็ต้องรอวันถัดไปก่อนนะ ทางด้านของ skin ก็เหมือนเดิมนะครับ เราต้องเก็บไอ้หยกเมื่อสักครู่นะครับให้ได้ 2,400 นะครับ แล้วก็หยกอีกแบบหนึ่งนะครับ ได้อีก 1,800 นะครับ เพื่อมาแลก skin นะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมในวันแรกๆนะครับยังไงถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด
属性に帰着するなどが落ち着く。
Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ บ๊ายบายครับ